เราไปดูเรื่องของชาวเขาชาวเรา อันนี้ชาวเขาที่จอมทองที่อำเภอจอมทอง โอ้เขามีน้ำใจมากเนาะเขามีน้ำใจมาก ในสถานการณ์ที่การแพร่ระบาดเรื่องโควิดเนี่ย น้ำใจยังไงครับเขาขนเอาข้าวสารของเขาใน2 ตันเนี่ย2 ตันก็คือรวมกันมาแหละครับ 2,000 กิโล ผักผลไม้อีก500 กิโลเอามาแจกจ่ายครับ ที่หน้าเทศบาลตำบล อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีพี่น้องชนเผ่า ปลา กะเลียงนะครับกะเลียงนั่นแหละครับจากบ้านขุนแตะ ตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เขาบอกว่านำโดยนางสาววิไลรุจิพงษ์ไพลนาม ประธานอสม.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนนะครับ บ้านแตะนะครับพร้อมกับสมาชิกอีก50 คน ได้เอาข้าวสารจำนวน2 ตัน นะครับแล้วก็ พืชผักผลผลิต ของพี่น้องบนดอยนี่แหละครับอีก500 กิโลกรัม มาครับเอามาแจก ให้กับพี่น้องในพื้นที่ราบในชุมชนบ้านวัดป่าแดงกับ ฝายหินและก็วัดศรีสุดาตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นี่คือน้ำใจพี่น้อง ชาวกะเหรี่ยงนะครับ ที่ได้ นำเอาข้าวสารเอาอะไรมาแจกจ่ายกัน นี่เขามีอยู่แบ่งปันน้ำใจกันในยามนี้นะครับนี่ เป็นแบบนี้ครับคนไทยเรานะครับมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นคนที่มีน้ำใจดีนะครับ น้ำใจดีมากแหละคนไทยอะ ไปไหนก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับนี่ ชาวเราก็เดือดร้อนชาวเขาก็มาช่วยพอชาวเขาเดือดร้อนชาวเราก็หอบเสื้อผ้าหอบของกินไปช่วย ช่วยกันไปช่วยกันมานี่คือน้ำใจคนไทยนะครับเพราะว่านางสาววิไลเขาก็บอกว่า เมื่อเกิดวิกฤตโควิดแบบเนี้ย เราจะนิ่งดูดายก็ไม่ได้ ในเมื่อข้างบนเราก็ยังพอมีกินมีอะไรอยู่อ้าวก็มาเอามาช่วยกันนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะเขาก็บอกว่าด้วยความยินดี นะครับแล้วก็ขอให้พวกเราได้พ้นวิกฤตนี้ไปอย่าง เร็วๆนะครับ ยังอยู่ที่เชียงใหม่ครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เจ้าของบริษัท VPN Correction นะครับจำกัดก็ได้ร่วมกันมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับตัวแทนผู้นำชุมชน2ตำบล7หมู่บ้าน บ้านรอบโครงการศูนย์จัดการขยะตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน ร่วมช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโรคเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับการที่จะปลอนปลนมาตรการนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านก็บอกว่าต้องปฏิบัติตามสิ่งที่กรมควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดแนะนำมานะครับ ที่ศูนย์จัดการขยะแบบครบวงจรองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่บ้านป่าตึงน้อยหมู่ที่1ตำบลป่าป้องอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็พร้อมด้วยนายบุญเลิศบูรณูปกรณ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายจิรชาติ ซื่อตระกุลนายอำเภอดอยสะเก็ดและนางวันนีริทองกุลกรรมการผู้จัดการบริษัท VPN Construction จำกัดได้ร่วมกันมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับตัวแทนผู้นำชุมชน2ตำบล7หมู่บ้านรอบโครงการศูนย์จัดการขยะตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันร่วมช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิดไวรัส 19 นะครับก็ต้องว่ากันไปเพราะช่วงนี้ยังไงมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน สำหรับการจะผ่อนปลนนะครับหรือว่าจะปลดล็อกเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่าอันนี้ต้องอยู่ตามมาตรการและก็นโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขที่ตรวจสอบกันนะครับ ก็ทางคณะกรรมการผู้ดูแลต่างๆถ้ามีมติแบบไหนทางผู้ว่าราชการก็จะนำมา ปฏิบัติตามแบบนั้นนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆมันเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศนะจะทำอะไรต้องรอบคอบ เรามีผู้ติดเชื้อไหมขยายไหมหรือว่ายังไงไม่มีแล้วนะครับ ที่สามารถควบคุมไว้ได้ที่เชียงใหม่นี่ก็สามารถที่จะสกัดกั้นไว้ได้นะครับ